กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่านสบายดีสุขุสุขคนพี่น้อง น้องทรายมื้อนี้พี่น้องน้องทรายเฮ็ดหยังอะน่ะตอนหยังอะน่ะ
ใช่
เฮ็ดหยังอะน่ะ
ใช่
ยังหนังมันเอาออกเฮ็ดหยัง
เอาออกหั่นแหละ มันเป็นจังได๋น่ะ
จ้ะ บอกให้เอาหนังซะเลยมันจังแซ่บ
บ่ได้ข่อยอยากเอาออก
เอาออกซะนะตามสบายซะน้องเอ้ย อันหีบซอยแล้วไปเก็บหอมเอื้อยเด้อ เอื้อยสิข้างน้ำก่อน
เลยมึงก็สิถาม
พี่น้อง กำลังเฮ็ดกินแลงพี่น้องเอ้ย อันเนาะสิมาเว้าเรื่องเฮือนอันหลังนั้นให้พี่น้องฟังเนาะพี่น้องเห็น FC หลายท่านเพิ่นก็สนใจแต่เฮาบ่ทันตอบคลิปพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาก็คาเฮ็ดเวียกมื้อนี้คนเขาพี่น้อง คนเขาคนน้ำเด้อบ่ทันได้ตอบเนาะ เดี๋ยวตอนแลงๆเฮาจั่งสิกลับไปตอบคอมเมนต์พี่น้องเอ้ย สิไล่ตอบเบิดทุกคอมเมนต์นั่นแหละพี่น้อง อัน เขาเจ้าขายในราคา120,000เด้อนะแม่
อืม
ขายในราคา120,000พี่น้องเอ้ย
เขาให้จ่ายสด
แต่เพิ่นว่าให้จ่ายสด มีห้องน้ำแล้วก็มีไฟฟ้ามีไดร์ห้องนอนครบสูตรทุกอย่างหั้นล่ะพี่น้องที่เราไปถ่ายพี่น้องเบิ่งหั้นแหละ120,000 บาทพี่น้องพร้อมที่ดิน เพิ่นบ่ให้แต่สาดเสื่อหมอนมูลเพิ่นสิขนออกเมืออยู่บ้านใหม่เพิ่นส่วนอัน ในเรือนในซานดินดอนนี่ยังครบสูตรเบิดพี่น้องเอ้ย120,000เห็น FC เพิ่นสนใจนะพี่น้องถามให้หน่อยถามให้หน่อยเห็นว่านะพี่น้องสาวซุยก็เลยมาตอบเนาะ
ใส่ได้อ้วน ใส่ได้บ่
ช่วยเลยแหละ
ใส่บ่นางเลยบ่
แม่น คันผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อเนาะเดี๋ยวสิซื้อให้พี่น้อง ซื้อให้ก็ ซื้อให้แล้วก็ ไผได้ก็เป็นของผู้นั้นเนาะแม่ <laughs> แม่นมาหากันได้แบบเทื่อมันเป็นอันราคาเมื่อหน้าก็ขายต่ออีกก็ได้พี่น้องเอ้ย ซื้อไว้ก็บ่เสียหายเนาะ แบบว่าซื้อไว้ก็ ไปขายต่อในอนาคตเมื่อหน้าก็ได้พี่น้องเอ้ยดินแถมดินติดหน้าทางอีกหน้าทางก็หน้าทางสามแยก แบบอยากค้าอยากขายแบบขายเครื่องขายของนี่โอเคเลย ผ่าน แม่นทั้งไทยทั้งลาวที่เขามาเบิ่งทั้งได้เห็นก็ดีเนาะผู้อยากซื้อ พร้อมอยู่พี่น้องเอ้ยลำเอาก่อนจั่งซื้อก็ได้ ผ่อนเอาก่อน เพราะว่าบ่เคยเห็นมันถูกหั้นนะพี่น้องปกติน่ะเขาเจ้าสิขายหลังละ5 6 7 8 แสน ตัวเราเองก็บ่มีดอกพี่น้องเอ้ย ว่าแล้วว่าลำเอาเนาะ หากเว้าพื้นว่าราคามันพอพังเนาะพี่น้อง ขนาดเฮ็ดใหม่ก็ยังบ่ได้ราคานั้นหั้นนะ
เฮ็ดใหม่ก็เบิดหลายกว่านั้นครับ
โอ้ อีหลีหั้นแหละ แต่ข้าวไผ่ซื่อก็ยังหมื่นกว่าบาทแหละ ไดน้ำ ถังน้ำอีกเด้ ห้องนงห้องน้ำ อันนี้มีครบสูตร แถมเฮือนก็ปูกะโลแล้วเรียบร้อย แล้วอะไรหนู
อะไรบัดนี้ เป็นตาเจ้าต่อ เฮ็ดต่อได้บัดนี้
คั่นบักนาวเอื้อยหน่อยแม
<laughs>
ล้างสะอาดแล้วไปคั่นบักนาวไปมาพี้ ซี้นปลา พอแล้วถอกลงมา สินำไปลวกอีกพี่น้องเอ้ย น้ำมันฮ้อนเทลงมันก็เรียบร้อยแหละ เนื้อปลาเฮาพี่น้องอันนี้ เว้าพื้นเฮือนกันเนาะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าผู้ใดบ่มักสองชั้นหั้นนะพี่น้อง แบบว่ามาม้างชั้นสองมันลงก็ได้ แล้วเฮาก็มาเฮ็ดเป็นทรงที่เฮาต้องการหั้นนะ ทรงนั้นทรงนี้ก็ได้ สิเฮ็ดเป็นทรงใดก็ได้เนาะ เพราะว่ามันบ่ได้น้อย หลังมันบักใหญ่หนึ่ง แล้วก็บาดนี้กระเทิบทางข้างมันน่ะก็ คันเว้าผู้มีเงินเนาะพี่น้อง จอดรถจอดลางจอดหยังก็ได้ แบบนั่งเล่นนอนเล่นก็ได้ เฮาก็ม้างกระเทิบข้างตัวหนึ่งน่ะมันออก ตัวมันเทิบลงแฮงน่ะ เพื่อให้มันดูสว่างหูสว่างตา ถือว่าโอเคพี่น้องเอ้ย ผ่านงามอยู่
น้ำมันบ่ทันฟดลงเลยบ่
น้ำฟดแล้ว คันบ่ฟดแล้วมาเอาปลาแดกไปใส่
นี่บ่ปลาแดก
เออ น้องชายสิลาบปลาสูตรปากเซให้กินพี่น้องเอ้ย จักสิออกมาเป็นจั่งใด
เป็นเชฟเอง มื้อนี้ขอเป็นเชฟมื้อนี้ บอกเด้
อ รอดอยู่บ่เชฟนี่ คือโลโลเลเลอยู่แท้
บ่ เชฟกับอันนี้นะ
เชฟนี่เป็นตารอดอยู่บ่ คือล้วนๆเลี่ยนๆอยู่แท้ เป็นตาได้กินได้หยำนำอยู่บ่ ผักหอมเด้เชฟไปเก็บแล้วบ่
เอาน้ำมาใส่
คือบ่เอาปลาแดกตัวพุ้นหำ ปลูกผ้าแดงพุ้น
หาว่าให้เอาตัวนี้
บ่ ไผเว้า
เจ้าเองเด้อบ่
อีหลีติ
ตัวนี้บ่ จะว่าเอาตัวนี้แหละ แต่ว่าคือต้มแบบนี้
หือ
คือต้มแบบนี้
เอ้า บ่ต้มนั่นให้ต้มนั่นซั่นนะ
ก็ต้มแบบต้มปลาธรรมดานี่ คือบ่เฮ็ดแล้วนะ
บ่ เอ้า มันได้สิได้น้ำสูตรสดมันซะ
ฮะ
มันได้สิได้น้ำมันซะนะ
เอ้า ก็เอาน้ำต้มให้แหน่ ก็ซดน้ำต้ม
แล้วก็ตักปลาแดกลงเอาบ่
แต่เฮ็ดจั่งใด
เอื้อยสิเอาตองปลาแดกใส่ เอื้อยก็ใส่น้ำปลาแดกมันได้เห็นน้ำสด
เฮ็ดน้ำสดใส่
เห็นน้ำลาบซอยนะ
โอ้ย นะ แต่เจ้า สูตรไผสูตรมันซะ คนละสูตรซะ โอ้ยปลาแดกนี่คืออยู่เดือดแท้
สำเนียงก็บ่คือกันอีกเด้ปลาแดก <laughs> คืออยู่ดึก ตัวนั้นแหละเอาไปตอนนะไปตอนตอนตัวตักขึ้นมาเอาหนึ่งนี่นะ
เอาซะ เอาที่สบายใจเลย
ปลาโถ เอาย่อขึ้นได้แม่น่ะขี้ก้างมันสิไหลลงแล้วเช็ดๆๆๆบ่ได้กินแล้วเนาะบาดนี้ ต้องเอา
เขาว่าซั่นนะ
หือ
เขาว่าซั่นนะ
เบิ่งน้ำเบิ่งในมันก่อน ย่อขึ้นดูหาม
ได้เนาะ
เอาลงให้มันเบิดเออ เออตองเอา เดี๋ยวปรุงลาบเอื้อสิเฮ็ดเองดอก กินได้ยำอยู่บ่
ไม่ยัง
หมอหั้นแหละน่ะ
ไผข้างกัน
เอื้อยแหละ
แหน่
คือมินปลาแดกถุยๆแท้เนาะ
อ้าวสันไผสิว่าปลาแดกบ่
พูนปองไว้อยู่พูนพูนพูนหัวสุดมันพูนอยู่บ้านปองพูน ปองแป้นข้างเตา
เนี่ย
เออจังซั่นแล้ว บาดนี้แป้งอีดีเดี๋ยวก็ห้ามหมอนะ มันสิตีลังกาลงมาเด้
เฮ้ยโยนี่มันขาทานก่อนหนึ่ง
เออเอายาซะนะ
โยนมันไม่สิบ่ลง
สิได้กินอยู่บ่เนาะบาดนี้ ส่งอยู่บ่ ป้าก็เกือบลงขี้เตา
<laughs> ว่าไปเบิ่งตัวนี้
จะมาเบื่อเซฟแต่เด้บาดนี่ สิได้กินได้หยำหย่อนอยู่บ่เซฟนี่ฮะ แนวนี้มันก็สิได้ พ้อกันคลิปหน้าตอนกินแหล้วเนาะพี่น้องถ้าเป็นแบบนี้ ว่ามันสิเป็นแนวใด ตอนนี้สิพาเฮ็ดเองก่อนพี่น้องก่อนสิบ่ได้กินแล้วบ่ได้หยำ เออ โอ้จั่งซั้นแหละ เก่งเก่งเก่ง เฮียนไว้พี่น้องเฮียนน้องชายไว้จักหน่อยเป้าเมียสิเฮ็ดกินบ่เป็น พ่อเฒ่าแม่เฒ่าใส่ว่าลูกเขยเอ้ยไปเฮ็ดแนวกินแหน่บ่เป็นเพิ่นสิว่า
สวัสดีปะลุง
ปาโถพี่น้องเจ้าสิจบคลิปมันจังมาสบายดี <laughs> ปะลุง ปะลุงก็โพดโพแท้อัน บ่าวลุยนี่เพิ่งสิจบคลิปชื่อกะของก็อีได้พี่น้องเอ้ย เอื้อยน่ะชื่อลุยน้องน่ะเออแม่นเอื้อยน่ะชื่อซุย ลุยแล้วก็แหล่สามเอื้อยน้องซุยลุยแหล่
ที่จบคลิปจังสบาย
<laughs>
มึงนะมึงนะอันนี้ก็บ่มีนะ
เว้าเรื่องเฮือนอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องก็ผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อมาพี่น้องเดี๋ยวสิ เป็นธุระให้เนาะพี่น้อง คันแม่นผู้อยากได้หั้นนะพี่น้อง ซะซุยก็คันแม่นซื้อให้ก็บ่ต้องย้านว่าสิโกงสิเกงเนาะพี่น้องว่าสิบ่ได้บ่มีคำนั้น <laughs> คันซื้อให้แล้วแล้วก็แล้วแต่ทุกท่านสิเฮ็ดหยังก็แล้วแต่เนาะหรือว่าสิซื้อเก็บไว้ขาย สิเก็บเว้นขายก็ได้พี่น้องขายภายภาคหน้าเจ้าได้เอา200,000พู้นจักเนาะ
ใช่
มันละเฮือนหลังหั้นแหละ มันงามนะ
บ่รู้แหล้ว
ถ้างามดินมันก็โอเคอีกแบบเปิดร้านขายเครื่องขายของก็ได้
เขาบ่เห็นข้อย บ่ได้ไปเบิ่งแท้นะ
200,000 300,000ได้ดอกมื้อหน้า มันทำเลดีคันแม่นว่าบ่อยากได้เรือนแล้วก็ทุบถิ้มวะทุบถิ้มจงแต่ดินไว้ปลูกร้านปลูกหยังปลูกเรือนหลังใหม่ก็ได้หึ
เอาสมบ่ สมเสียจักหน่อย
ใส่มันส้มและส้มก็อย่าส้มแรงนะมันสิกินบ่ได้ อ่ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิไปเฮ็ดเองพี่น้องรอส้มบัดแล้วเด้อพี่น้องคลิปต่อไปตอนเฮ็ดแล้วหน้าตามันสิเป็นจั่งใดพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขุสุคนทุกท่านกราบสบายดีพี่น้องสบายดีป่าลุงผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ให้พี่น้องมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองเนาะผู้ที่เข้ามารับชมเนาะสบายดี
สบายดี